คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางวันตื่นมาแล้วทุกอย่างดูราบรื่น โอกาสดีๆเข้ามาเอง แต่บางวันกลับเหมือนทุกอย่างจะขัดข้องไปหมด คุณอาจไม่รู้ ทุกวินาทีที่คุณหายใจอยู่นี้ คลื่นพลังงานกำลังส่งสัญญาณออกไปยังจักรวาล และมันคือสัญญาณเดียวกับที่กำหนดว่า วันนี้คุณจะเจอกับโอกาสหรืออุปสรรค คุณจะดึงดูดเงิน หรือแค่ความเครียด และวันนี้เราจะมาปรับ Field of Energy หรือสนามพลังรอบตัว ให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน แบบที่คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องดิ้นรน แต่ใช้เพียงการเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวคุณเท่านั้นเองนะคะ ในวิดีโอนี้คุณจะได้รู้สนามพลังที่แผ่ออกมาจากตัวเรา ไม่ได้แค่ส่งผลต่อคนรอบข้างเท่านั้น แต่มันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดเงิน โอกาส และผู้คนเข้ามาในชีวิตของเรา และที่สำคัญที่สุด พลังงานนี้เราสามารถเปลี่ยนมันได้จริงๆนะคะ เรามาเริ่มที่คำถามพื้นฐานก่อน สนามพลังหรือ Field of Energy คืออะไรกันแน่ มันคือคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปผ่านทางความเครียด ผ่านทางความคิด บวกความรู้สึก บวกพฤติกรรมของเรานั่นเอง เหมือนกับที่เราส่งข้อความไลน์ไปหาเพื่อน แต่นี่เป็นการส่งข้อความไปหาจักรวาล ทุกคนมีสนามพลังรอบตัว โดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ปัญหาคือ บางคนกำลังแผ่คลื่นแห่งความขัดแย้ง คลื่นความรู้สึกขาดแคลน หรือคลื่นของความกลัวออกไป ซึ่งเป็นเหตุให้พลังแห่งเงินทอง เข้ามาหาเราไม่ได้นั่นเองค่ะ ลองจินตนาการว่าสนามพลังงานกับสัญญาณ Wi-Fi ถ้าคลื่นขัดข้อง ต่อให้มีเงินอยู่รอบๆตัวคุณมากแค่ไหน คุณก็เชื่อมต่อเข้ามาหาคุณไม่ได้ สนามพลังงานของคุณคือภาษาลับ ที่จักรวาลใช้ฟังคุณ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังสื่อสารอะไรออกไป ลองคิดถึงคนที่เรารู้จัก คนที่พูดว่า โอ๊ย กังวลเรื่องเงินจังเลย จะมีพอใช้ไหมนะ ทุกวัน ทุกเวลา เขากำลังส่งพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไป แล้วจักรวาลก็ส่งสถานการณ์ขาดแคลนกลับมาให้เขา ในทางตรงกันข้าม คนที่รู้สึกมั่นคง แม้ยังไม่มีเงินมากนัก เขาจะส่งคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ออกไป และดูสิ โอกาสมักจะวิ่งเข้ามาหาเขา แบบที่เขาเองก็ไม่ทันตั้งตัว นี่ไม่ใช่เรื่องประหลาด แต่นี่คือหลักของพลังงานที่ทำงานทุกวินาที แม้คุณจะไม่สังเกตเห็นมันก็ตาม เราทุกคนส่งพลังงานออกไป แม้เราจะไม่พูดอะไรสักคำ ลองคิดดูนะคะว่า พลังงานนั้นอยู่ในสีหน้า น้ำเสียง ท่าทาง ความคิดในหัว และคลื่นความรู้สึกภายในของเรา ความลับที่สำคัญมากๆก็คือ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของเรา แต่มันตอบสนองต่อพลังงานที่คุณแผ่ออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว คุณอาจพูดว่า ฉันต้องการเงิน ฉันอยากรวย แต่ในใจกลับรู้สึก คงเป็นไปไม่ได้หรอก คนอย่างฉัน แล้วอย่างนี้จักรวาลจะเชื่อไหมล่ะคะ มันเชื่อความรู้สึกข้างในของคุณ ไม่ใช่คำพูดภายนอก ลองนึกดูนะคะ ในวันธรรมดาของคุณ คุณตื่นมาแล้วรู้สึกยังไง ตื่นเต้นกับวันใหม่ หรือรู้สึกเหนื่อยล้า คุณคิดกับเงินยังไง เห็นมันเป็นพลังงานที่ไหลเข้าออก หรือเป็นของหายากที่ต้องยึดแน่น เวลามีบิลเข้ามา คุณถอนหายใจหรือยิ้มรับมัน ถ้าคลื่นพลังงานของคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล ความรีบร้อน เราต้องบอกความจริงว่าคุณกำลังแผ่คลื่นพลังงานที่ผลักเงินออกไปอยู่นะคะ โดยที่คุณอาจยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่คุณบ่นเรื่องราคาของแพง ทุกครั้งที่คุณกังวลว่าเงินจะไม่พอ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกอิจฉาคนที่มีมากกว่า คุณกำลังสร้างพลังงานขับไล่ความมั่งคั่งออกจากชีวิตของคุณ แต่โชคดีที่เราสามารถปรับเปลี่ยนมันได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราจะได้รู้ความลับ 3 ขั้นตอนที่ทำได้ทันทีเพื่อปรับสนามพลังของเราให้กลายเป็นแม่เหล็กดูดเงิน เริ่มขั้นตอนที่ 1 เปลี่ยนคำพูดในใจเท่ากับเปลี่ยนคลื่น สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ หยุดคำพูดที่บั่นทอนด้านการเงินของคุณทันที หยุดพูดว่า ฉันไม่มีเงิน หยุดถามว่าทำไมเงินไม่พอสักที หยุดคิดว่า กลัวจะไม่รอด แล้วแทนที่ด้วยคำพูดใหม่ อย่างเช่น เงินกำลังไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ ทุกบาทที่ฉันจ่ายออกไป จะกลับมาหาฉันหลายเท่า ขั้นตอนที่2 เปลี่ยนอารมณ์หลักประจำวัน เราทุกคนมีอารมณ์หลักที่เราอยู่กับมันตลอดทั้งวัน บางคนอยู่กับความวิตกกังวล บางคนอยู่กับความหงุดหงิด ตั้งแต่วันนี้ ลองตั้งเป้านะคะว่าคุณจะอยู่กับพลังงานแบบไหน อย่างเช่น ความสงบ ความมั่นใจ ความรู้สึกขอบคุณ คุณอาจจะลองใช้เพลงที่ให้พลังงานบวก ให้พลังจินตนาการ หรือแม้แต่การสวดมนต์สั้นๆ หรือรีเซ็ตพลังงานของคุณ เมื่อรู้สึกว่ากำลังตก เราอาจจะเปิดเพลงที่ชอบในตอนเช้า แล้วก็เต้นไปด้วยสัก 2-3 นาทีก็ได้นะคะ แค่นี้พลังงานในตัวเราก็เปลี่ยนไปแล้ว จากคนที่รู้สึกกังวล ก็จะกลายเป็นคนที่พร้อมรับวันใหม่และโอกาสใหม่ๆได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย การเปลี่ยนพลัง อันนี้เป็นเทคนิคที่ได้ผลแล้วก็มหัศจรรย์ที่สุดเลยนะคะ แค่คุณใช้เวลาแค่ 5 นาทีต่อวันเท่านั้น ลองทำตามแบบนี้ดูนะคะ หลับตาลง หายใจเข้า ออก ลึกๆ 3 รอบ แล้วจินตนาการว่ามีพลังแสงสีทอง อยู่รอบล้อมตัวคุณ ส่องสว่างออกจากหัวใจของคุณ และแผ่มันออกมารอบตัวคุณ แล้วพูดในใจ หรือพูดเบาๆว่า ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง พลังของฉัน เชิญเงิน และโอกาสเข้ามาในชีวิต ฉันเปิดรับสิ่งดีๆ แบบไม่ต้องดิ้นรน ทำแค่นี้ทุกเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ หรือตอนก่อนนอนก็ได้นะคะ แล้วแต่เวลาที่เราสะดวก แล้วดูสิว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจข้อนี้กันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เงินที่เข้ามาแบบฉาบฉวย มักจะหายไปเร็วเช่นกัน เพราะสนามพลังของเราไม่นิ่ง คุณอาจเคยสังเกตเห็นคนที่ถูกหวย แล้วเงินหมดไปภายในไม่กี่ปี หรือคนที่ได้มรดกก้อนใหญ่ แล้วกลับล้มละลาย ความลับอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่ร่ำรวยระยะยาว เขามีพลังที่นิ่ง มั่นใจ และพร้อมรับตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ทำจินตนาการ 5 นาทีตอนเช้า แล้วไปใช้ชีวิตแบบรู้สึกขาดแคลนอีก 23 ชั่วโมงที่เหลือของวัน คุณต้องเป็นคนที่มีพลังงานมั่งคั่งในทุกช่วงเวลา ทุกการตัดสินใจ ทุกการใช้จ่าย ยกตัวอย่างอย่างคุณอีลอน มาร์ค หรือคุณโอปราห์ วินเฟรีย ต่างก็เคยพูดถึงการฝึกจิตให้รับมือกับเงินก้อนใหญ่ได้ พวกเขาไม่ได้แค่หาเงินเก่ง แต่พวกเขาถือพลังงานความมั่งคั่งได้โดยไม่หวั่นไหว ถ้าคุณยังรู้สึกสั่นไหว เมื่อต้องจ่ายบิลก้อนใหญ่ หรือรู้สึกกังวล เมื่อต้องลงทุน แสดงว่าคุณต้องฝึกให้สนามพลังของคุณแข็งแรงขึ้นอีกนะคะ และนี่คือเหตุผลที่คุณต้องทำการเติมพลังทุกวัน เพื่อให้พลังงานของคุณมั่นคง และพร้อมที่จะรับความมั่งคั่งที่เข้ามาได้ เราอยากให้คุณจำไว้ว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่เราวิ่งไล่ล่า แต่เงินคือพลังงานที่ตอบสนองต่อสนามพลังงานของเรา เราอยากให้คุณทำอะไรบางอย่างในวันนี้ ตามเวลาที่คุณสะดวกเลยนะคะ คุณลองตั้งใจอยู่ในพลัง ไม่ว่าจะเงินในบัญชี จะมีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ทุกครั้งที่มีบิล มีค่าใช้จ่าย แทนที่จะบ่นหรือกังวล ให้พูดว่า ขอบคุณ จักรวาลกำลังหมุนเงินกลับมาให้ฉันมากกว่านี้ และนี่คือโบนัส เทคนิคง่ายๆ ที่เราอยากจะฝากไว้ในคลิปนี้ การเขียนโพสต์อิทว่า ฉันคือสนามพลังแห่งความมั่งคั่ง หรือเป็นภาษาอังกฤษ Field of Wealth แล้วแปะไว้ที่หน้ากระจก เพื่อให้คุณได้เห็นและพูดประโยคนี้ทุกเช้าที่คุณตื่นมา ถ้ารู้สึกว่าวิดีโอนี้ช่วยปลุกพลังอะไรบางอย่างในตัวคุณ อย่าลืมกดไลค์ให้จักรวาลรับรู้นะคะ แล้วคุณสามารถเป็นผู้ให้ง่ายๆ โดยการแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักได้เช่นกัน พร้อมกับพิมพ์คำว่า สนามพลังของฉันเท่ากับ แม่เหล็กเงิน ไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อยืนยันว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนพลังงานและเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งหน้าด้วยนะคะ